อ่ะมาโอเคอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้ถามตอบเนาะเราก็ยังใหม่กันอยู่ด้วย อ่ะความหมายของเซตก่อน เซตเซตถ้าเราเคยได้ยินคำว่าเซต จัดของ เซต A ไว้ตรงนี้เซต B ไว้ตรงนี้หรือจัดของสินค้าเอามาจัดขายเป็นเซตกระเช้าเป็นอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคำว่าเซตก็คือกลุ่ม กลุ่มของสิ่งต่างๆ กลุ่มของสิ่งต่างๆมีเงื่อนไขด้วยไม่ใช่กลุ่มทั่วๆไปต้องเป็นกลุ่มที่หนึ่ง มีลักษณะคล้ายกัน หมายถึงในแต่ละกลุ่ม ต้องมีลักษณะคล้ายกัน สอง มี เกณฑ์ ในการจำแนก ชัดเจน เขียนลงไปในสมุดเลยนะครับ กลุ่มของสิ่งต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกันและมีเกณฑ์ในการจำแนกชัดเจน อันนี้คือเรื่องแรกคือความหมายของเซต ต่อไป หัวข้อที่สองที่จะเรียน สมาชิก สมาชิกสมาชิกคืออะไร สมาชิกคือ สิ่งที่อยู่ในเซต เซตภาษาอังกฤษนี่ S E T เซตอย่างนี้เลย อ่ะสมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซต ความหมายรู้แล้วทีนี้ ถ้าครูบอกว่า เซตของสัตว์น้ำ เซตของสัตว์น้ำ เราก็จะบอกสมาชิกได้ว่ามีอะไรบ้างมีปลาทู ใช่ไหมครับมีปลามี กุ้งมีหอยอะไรก็ว่าไปอันนี้คือเซตของสัตว์น้ำคือเราจะบอกได้ว่าสมาชิกมันมีอะไรบ้างและนอกจากบอกได้ว่าสมาชิกมันมีอะไรบ้างถ้ายกตัวอย่างสักสิ่งหนึ่ง เราจะบอกได้ด้วยว่ามันเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกอย่างเช่นยีราฟ ยีราฟเป็นเซตของสัตว์น้ำไหม คำตอบก็คือไม่เป็นใช่ไหม ยีราฟยีราฟไม่ได้เป็นสมาชิกของสัตว์น้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือเซต ต้องเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันและมีเกณฑ์ในการจำแนกชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเซตของ รถยนต์ก็ได้อ่ะเซตของรถยนต์ที่สวยที่สุดอย่างนี้ เซตของรถยนต์ที่สวยที่สุดกลุ่มของรถยนต์ที่สวยที่สุด ถือว่าเป็นเซตได้ไหม เราก็ต้องมาดูว่า เราจะเอาเกณฑ์อะไร มาวัดว่าไอ้รถคันนี้ มันสวยไหมมันจะได้อยู่ในกลุ่มนี้ไหม ซึ่งมันไม่มีเกณฑ์มันไม่มีเกณฑ์ในการวัดในการจำแนกที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรู้ไปเลยว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก เกี่ยวข้องกับการใช้วิจารณญาณอย่างเงี้ยพวกนี้จะจัดเป็นเซตไม่ได้ ฟังทันนะ ต้องไปให้รู้เรื่องให้ได้ครับตรงไหนสงสัยก็ค่อยมาดูซ้ำ อ่ะผ่านไปสองอย่างแล้วต่อไป สัญลักษณ์แทนเซตสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนเซต จะนิยมใช้ อักษรภาษาอังกฤษ ตัว พิมพ์ใหญ่ ย้ำว่าพิมพ์ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ ถ้าเราเจอตัวอักษร A B C หรือตัวอื่นๆจนถึง Z แล้วเราเรียนอยู่ในบทนี้ เราจะต้อง เข้าใจว่าอ๋อตัวพิมพ์ใหญ่อันนี้มันคือเซต A A คือชื่อของเซตนะครับแล้วแต่เขาจะกำหนดว่า A เป็นเซตอะไร A อาจจะเป็นเซตของจำนวนเต็มเซตของจำนวนนับอย่างนี้ อ่ะพอพูดมานี้ก็โยงเข้ามา เกี่ยวกับเซตของจำนวนที่เราควรรู้จักนะครับ เซตของจำนวนที่เราควรรู้ ปึ๊บ อย่างเช่นเจอตัว R นี่เจอตัว R แล้วเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วย ถ้าเจอตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ให้เรารู้ทันทีว่าอ๋อมันเป็นเซต R นะครับในในที่นี้เซต R จะหมายถึง เซตของ จำนวนจริง อ่ะ เซตของจำนวนจริง เพราะว่า R คือ real number ใช่ไหม ที่เราเรียนกันในคณิตเพิ่มเติมอ่ะเกี่ยวข้องกันเนาะจำนวนจริงก็มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยทศนิยมซ้ำไม่ซ้ำติดรูทเป็นจำนวนจริงทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะเจอตัว R หมายถึงเซตของจำนวนจริง ถ้าเจอตัว I นี่แบบเนี้ยตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่ จะหมายถึงเซตของจำนวนเต็ม อ่ะ เซตของจำนวนเต็ม ทีนี้เราลองมาเขียนดูดีกว่า ไอ้คำว่าจำนวนเต็มอ่ะมันมีอะไรบ้าง ปีกาของเซตจะต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้ครูเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าจะต้องเป็นแบบนี้ เป็นแบบอื่นไม่ได้เลยเป็นแบบโค้งแบบปีกกาแข็งหรือเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ต้องเป็นปีกกาแบบนี้เท่านั้นเซตของจำนวนเต็มเราเรียน จำนวนจริงมาแล้ว แผนผังจำนวนจริงเราเจอมาแล้วจำนวนเต็มก็ประกอบด้วย เต็มบวก เต็มลบแล้วก็ศูนย์อยู่ตรงกลางอ่าศูนย์หนึ่งสองสาม เราจะเห็นว่ามันต่อจากเลขสามเนี่ยยังมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับเราเขียนมาแล้วสามตัวเนี่ยเราเขียนมาแล้วสามตัวเรารู้แล้วว่าตัวต่อไปเป็นเลขสี่เราสามารถละไว้ได้โดยการเขียนอย่างนี้จุดจุดจุด แล้วก็ วงเล็บปิด ตอนนี้มีเต็มบวกกับศูนย์ละสิ่งที่ยังขาดก็คือจำนวนเต็มลบนะครับเต็มลบ เต็มลบก็ได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ต่อไปก็ลบสี่ลบห้าลบหกไปเรื่อยๆก็จุดๆๆแบบนี้ โอเคเนาะเจอตัว i ตัวพิมพ์ใหญ่ให้หมายถึงเซตของจำนวนเต็ม มันก็ยังแบ่งอีก ถ้าเจอตัว i บวกก็หมายถึงเซตของจำนวนเต็มบวกประกอบด้วยหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆแบบนี้อ่าเราก็ไปประยุกต์ต่อเองได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้จดซะทุกจำนวนที่รู้จักนะครับไม่งั้นก็ไม่ไหว ตัว n อ่า ตัว i บวกเนี่ย อาจจะเรียกว่าจำนวนนับก็ได้จำนวนเต็มบวกกับจำนวนนับอันเดียวกันหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆ นี่เนาะคือเซตของจำนวนที่เราควรรู้จักจำนวนจริงจำนวนเต็มบวกจำนวนนับถ้าจำนวนเฉพาะ prime number ก็คือตัว p ตัว p อ่ะเขียนสักนิดนึงก็ได้ ตัว p คือเซตของจำนวนเฉพาะ เซตของจำนวนต่างๆอันนี้เราก็รู้จักมาพอประมาณแล้วทีนี้เราครูจะยกตัวอย่าง ครูจะบอกว่า A เป็นเซตของครูจะกำหนด A เป็นเซตของ จำนวน นับแล้วกัน ไม่เกิน สาม จำนวนนับไม่เกินสาม เอา เปิดโอกาสให้โต้ตอบหน่อยครับเดี๋ยวจะหลับกันหมดเพิ่งกินข้าวกันมา จำนวนนับรู้จักจำนวนนับไหม จำนวนนับตัวแรกคือเลขอะไร ฮัลโหล ที่อยู่นี้เปิดไมค์ตอบเลยนะครับ โอ้เงียบมากเรียนอย่างมีสมาธิใช่ไหมเนี่ย เอามาเดี๋ยวจะช้าจำนวนนับ เวลาเราจะนับคนนับของนับอะไรเราก็ต้องเริ่มต้นพูดว่าหนึ่งใช่ไหมจำนวนนับก็คือหนึ่ง หนึ่งสองสาม ในข้อนี้ไม่ใช่ว่าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด มีที่สิ้นสุดที่กำหนดไว้ก็คือ ไม่เกินสามนะจำนวนนับของเราต้องไม่เกินสามทีนี้นักเรียนก็มักจะถามทันทีเลยแหละ ครูครับครูขา ไม่เกินสามนี่ใช้สามได้ไหม เราก็ต้อง เราก็ต้องลองถามตัวเองในใจนะครับว่าเลขสามน่ะมันเกินสามแล้วหรือยังล่ะ มันก็ยังไม่เกินเพราะฉะนั้นคำว่าไม่เกินสามก็คือใช้สามได้ด้วยนี่ ใช้สามได้ด้วยอ่ะทีนี้ จากเซต A จากเซต A สามารถ เขียนได้ว่า หนึ่ง แล้วก็สัญลักษณ์นี้ A อ่ะสัญลักษณ์นี้ คล้ายๆตัว E นะครับเขาเรียกว่า element แต่ว่าชื่อมันก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก เอาเป็นว่าถ้าเจอสัญลักษณ์นี้ มันจะอ่านว่า หนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A อ่ะหนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A สอง ก็เป็นสมาชิกของเซต A สามก็เป็นสมาชิกของเซต A อ่ะทีนี้มีคำสำคัญที่ครูจะเน้นให้พวกเรานิดนึงนะครับ สมาชิกของเซต A ในข้อนี้มีแค่สามตัวสามตัว มันมีหลักสำคัญก็คือระหว่างสมาชิกแต่ละตัวจะต้องโดนคั่นด้วยเครื่องหมาย จุลภาคคอมมาจะต้องโดนคั่น หนึ่ง สอง สาม เครื่องหมายคอมมาจะเป็นตัวบอกว่า เราจะนับสมาชิกยังไง เซต A ในข้อนี้มีสมาชิกสามตัว แต่ทีนี้ถ้าครูเผลอไปเขียน ถ้าครูเผลอไปเขียนว่า C เป็นสมาชิกของ A ครูอยากรู้ว่าข้อความนี้ ถูกหรือผิด นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปดู ที่เราจดกันมาก่อนหน้านี้ว่า สมาชิก สมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซตอ่าสิ่งที่อยู่ในเซตจะเป็นสมาชิก หนึ่งอยู่ในเซต A หนึ่งเลยเป็นสมาชิกของเซต A สองก็อยู่สามก็อยู่ แล้วสี่อยู่ในเซต A ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
อ่าสี่ไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่โอเคดีมากต้องช่วยช่วยกันตอบสี่ไม่อยู่ทีนี้
ไม่ค่ะ
ถ้าเครื่องหมายเท่ากับเขียนแบบนี้ ไม่เท่ากับขีดค่าใช่ไหมครับ ครูไม่อยากลบออกอ่ะครูอยากจะบอกว่าสี่ไม่เป็นสมาชิกของ
ค่ะ
A คิดว่าต้องทำยังไง ก็ต้องใช้สัญลักษณ์อื่นโดยสัญลักษณ์อื่นก็เพิ่มเติมมาโดยการ ขีดค่าอย่างนี้โอเคไหมครับ แบบนี้จะอ่านว่า สี่ ไม่เป็นสมาชิก โอเค